คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดป หก นะคะ เล่มหนึ่งนะ โอเคค่ะ เราเดินทางมาถึงหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม กันแล้วค่ะนะคะ หน้านี้น้องๆคนไหนทำกันแล้วบ้างนะ อ่ะถ้าท่านใดทำแล้วก็ทบทวนกันก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนสอบ หรือถ้าใครยังไม่ได้ทำเราทำไปพร้อมกันนะ จาก แปด นั้นไป เก้า ค่ะ ดูความสัมพันธ์ค่ะ ครูบอกแล้วว่าจำนวนน้อยแล้วก็หลักหน่วยหลักสิบมันต่างกันไม่เยอะมากนะ ครูให้สังเกตว่าอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ค่ะ นะ แต่ไม่ใช่คูณกับหารแน่นอนเนอะ อ่ะ แปด ไป เก้า จำนวนเพิ่มขึ้นเป็นบวกแน่นอน บวกเท่าไหร่คะ บวกหนึ่ง แบบนี้ค่ะ เอาเป็นว่าขออนุญาตวางไว้ข้างบนแล้วกันนะ อันนี้ใช่ไหม บวกหนึ่ง อ่า ต่อไปค่ะ จากทำไมเอ่ย จาก เก้า ไป สิบสอง ค่ะ นะ บวกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ บวกขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ โดยวิธีการอนุน้องๆทุกคนนะ เอา สิบสอง เนี่ย ลบ เก้า ได้ สาม ถูกไหม ก็จะเป็นบวก สาม ค่ะ นะคะ นะ หนึ่ง สาม นะ ต่อไป อันเนี้ย ลองดูฝั่งนี้นะ ฝั่งท้ายก่อนนี้นะ สามสิบสาม บวกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ย กลายเป็น สี่สิบสี่ น้องๆก็เอา สี่สิบสี่ นี้นะ ลบกับอะไรลูก สามสิบสาม ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น สิบเอ็ด นั่นเอง แสดงว่าตรงเนี้ยนะ มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ บวก สิบเอ็ด นะ แบบนี้จ้ะ สังเกต เฮ้ย หนึ่ง สาม สิบเอ็ด มันเป็นจำนวนคี่ <laughs> ลองนะ หนึ่ง สาม เอ๊ะ ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด หรือเปล่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าบวกเพิ่มขึ้นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ถูกไหมล่ะ เออ ดังนั้นป่ะ ต่อนะ ตรงนี้เรา เราตกลงว่าเราจะบวกทีละ เพิ่มขึ้นทีละสอง หรือบวกเป็นแบบว่าลักษณะเป็นเลขคี่ถูกไหมล่ะ อันนี้ก็จะเป็นบวกห้า สิบสอง บวกห้าได้เท่าไหร่คะทุกคน ได้ สิบเจ็ด จ้ะ นะ สิบเจ็ด นะ โอเค สิบเจ็ด จ้ะ สิบเจ็ด บวกอะไรลูกนะคะ บวก เจ็ด นั่นเองค่ะ สิบเจ็ด บวก เจ็ด นะคะ ได้ ยี่สิบสี่ แบบนี้ และตรงนี้เราสามารถเช็คได้นะว่าตรงนี้เราบวก เก้า หรือเปล่านะ ถ้าเป็นบวก เก้า แสดงว่าเราทำถูกนะคะ ยี่สิบสี่ บวก เก้า ได้ สามสิบสาม นั่นไง ถูกนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่สองกันค่ะ นะ ก่อนอื่นดูจำนวนก่อนนะคะว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง อ่ะ ดูนะ นะคะ อันนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ้ย มันลดลงแน่นอน แต่ลดลงแบบไหนวิธีไร ลบค่ะ ลบนะ เพราะมันเลขต่างกันไม่มาก ลบละทีละเท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลบสอง นั่นเองค่ะ นะ อันนี้คือเป็นลบสองนะ ต่อไปจ้ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คือลบอะไรคะ ลบสี่ เฮ้ย ข้างบนมันเป็นเลขคี่แล้ว ข้างล่างเราจะเป็นลบทีละเลขคู่หรือเปล่านะ หรือลบสองไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นะ ลบทีละลบสอง ลบสอง ลบสองเนี่ยนะคะ เพิ่มไปนะ ก็จะลบสี่นะคะ ก็จะเป็นลบหกหรือเปล่านะ อ่ะ ลองดู ถูกไหม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ลบหกได้เลยเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบออกไป แปด ค่ะ ใช่ไหม อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เรามาลบออกเป็น แปด กันนะคะ ได้เท่าไหร่นะ อ่า อันนี้ ห้าลบแปด ไม่ได้นะ ยืมนี้มา นะคะ เหลือ หนึ่ง เป็น สิบห้า สิบห้าลบแปด เหลือ เจ็ด จ้ะ กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แบบนี้จ้ะ นะคะ ต่อไปจ้ะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ กลายมาเป็นอะไรเอ่ย อันนี้ สอง สี่ หก แปด ต่อไปค่ะ ลบสิบ ค่ะ ลบสิบ นะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองค่ะ นะ ลบสิบ นะ ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด ลบสิบ แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด แบบนี้นะ ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด ลบอะไรเอ่ย ลบสิบสอง แบบนี้ ได้เท่าไหร่เอ่ยคะ หนึ่งร้อยเจ็ด ลบสิบสอง ค่ะ ก็จะเป็น เจ็ด ลบสอง ได้เป็น ห้า นะคะ สิบ ลบหนึ่ง เหลือ เก้า ดังนั้นเราเหลือ เก้าสิบห้า ค่ะทุกคน อ่า โอเค เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ต่อไปจ้ะ ข้อที่สามค่ะ ดูจำนวนก่อนนะว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง แล้วดูหลักด้วยนะคะ นี่หลักร้อย หลักร้อยเห็นไหม และทำไมเอ่ย ดูดิ นะคะ มันทำไม ร้อยหนึ่ง เอ่อ ขอโทษค่ะ หกร้อยสิบแปด เหลือ หกร้อยสิบห้า อืม ขอโทษ หกร้อยสิบแปด เหลือ หกร้อยสิบสาม เออ มันลดลงอ่ะ เออ มันลดลง ห้า ใช่ไหม ตรงเนี้ยมันลบ ลบห้าละ ตรงเนี้ยเราลบห้านะ เอ๊ะ ลองดู ลองดูลบห้าต่อไป เฮ้ย อันนี้ หกร้อยสิบสาม ค่ะ ลบกับ หกศูนย์หก นะจ๊ะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย นี่เป็น สิบสาม ค่ะ นี่เหลือศูนย์นะจ๊ะ สิบสาม ลบหก ได้เป็น เจ็ด อืม คุ้นๆ เหมือนเราเคยทำแล้วแหละ ห้า เจ็ด ต่อไปเป็น เก้า หรือเปล่านะ เออ ลบเก้า หรือเปล่า อ่ะ เช็คอีกทีนึง นะคะ ก็จะเป็น หกศูนย์หก นะคะ ลบกับ ห้าเก้าเจ็ด ค่ะ อันนี้ยืมไปนะคะ ได้เป็น สิบ อันนี้เป็น ห้า นะ โอเค ต่อเลยค่ะ นะ กลายเป็น อันนี้เป็น เก้า อันนี้เป็น สิบหก ค่ะ สิบหก ลบเจ็ด เหลือ เก้า อันนี้เป็น ศูนย์ เป็น ศูนย์ นะคะ ดังนั้นได้ เก้า อ่ะ เออ แสดงว่าตรงละ แล้วสังเกตนะ อันนี้นะ ห้า เจ็ด เก้า ต่อไปคือเอ่ย ลบ สิบเอ็ด ค่ะ ถูกไหม ลบ สิบเอ็ด นะ เอาคิดแบบนี้กันนะ ต่อไปจากมาฝั่งนี้ อ่า อันนี้เท่าไหร่เอ่ย ก็ต้องเป็นอะไรนะ ลบสามไหม นี่ลบหนึ่งเนอะ ก็กลายเป็นลบหนึ่ง ลบสาม ลบห้า ลบเจ็ด เป็นจำนวนคี่ค่ะ นะคะ เอา อันนี้เป็นลบหนึ่งนะ อันนี้ลบเลยคะ ลบสาม อ่ะ และอะไรเอ่ย เราต้องหาค่าที่มันเลขมากใช่ไหมคะ ก็คือการบวกสามนั่นเองค่ะ หกร้อยสิบแปดบวกสามได้เท่าไหร่คะ หกร้อยสิบแปดบวกสามได้เป็นหกร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ และหกร้อยยี่สิบเอ็ดบวกอีกหนึ่งอะค่ะ เราจะหาจำนวนที่มันมากถูกไหม ก็กลายเป็นหกร้อยยี่สิบสองแบบนี้จ้ะ โอเค ต่อมานะคะ อันนี้จำนวนต่างกันไม่เยอะนะ น่าจะเป็นการบวกกับลบถูกไหมนะคะ สังเกตตรงนี้ก่อนละกันนะคะ ยี่สิบสาม ทำไมเอ่ย บวกอะไรเอ่ย ได้เป็น สามสิบเอ็ด บวกแปดเนาะ ถ้าเป็นเลขน้อยๆเนี่ย เอ่อ จะไม่ตั้งนะ <laughs> ไม่ตั้งนะ ตอบเลยแล้วกันนะ ตอบเลยนะ ก็จะเป็นบวกแปดค่ะ สามสิบเอ็ด กลายเป็นสี่สิบเอ็ดค่ะ คืออะไรเอ่ย บวกสิบจ้ะ ต่อไปค่ะ บวกอะไรคะ บวกสิบสาม แบบนี้นะ โอเค สัก เอ้ย ขอโทษ สิบสอง หรือเปล่า เออ นะ เขียน สิบสอง นะคะ อ่ะ ต่อมา สังเกตนะ เป็นเลขคู่ใช่ไหม แปด สิบ สิบสอง ต่อมาต้องเป็น หก สี่ สอง แบบนี้แน่นอน เพิ่มเป็นจำนวนเลข บวกเป็นจำนวนเลขคู่นะคะ อ่ะ อันนี้ครูเป็น เป็นบวกหกนะคะ อันนี้เป็นบวกอะไรนะ บวกสี่นะคะ อันนี้ต้องเป็นบวกสองแน่นอน สิบเอ็ด บวกสองได้เป็น สิบสาม สิบสาม บวกสี่ค่ะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกหกเป็นยี่สิบสาม นี่ไง เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า หวังว่าน้องๆทุกคนแบบว่าทำได้นะ อ่า ต่อไปค่ะ สิบสาม กลายเป็นยี่สิบเอ็ด เรารู้แล้ว คือบวกเจ็ดถูกไหม ต่อไปค่ะ สามสิบสี่ เอ๊ะ สามสิบสี่ เกิดจากอะไรดูความสัมพันธ์ค่ะทุกคนนะคะ สามสิบสี่ เนี่ยมักจะเกิดตรงนี้นะ เอา สิบสาม เลยนะ บวกกับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบสี่ แบบนี้ อ่ะ และถ้าครูเอาทำไมเอ่ย เอา ยี่สิบเอ็ด เนี่ย บวกกับ สามสิบสี่ เนี่ย ได้ ห้าสิบห้า ไหม นะคะ ตรงนี้นะก็เกิดจากอะไรเอ่ย นะ เอาตัวข้างหน้ามาบวกต่อค่ะ บวกด้วย ยี่สิบเอ็ด งงไหม ยี่สิบเอ็ด บวก สามสิบสี่ นะ เออ หรือว่าอาจเขียนให้เข้าใจง่ายขึ้นก็ได้ค่ะ มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องเกิดจากอะไรคะ ตรงนี้นะ ก็ต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด บวกกับ สามสิบสี่ เนี้ย และตรงนี้ต่อมาล่ะ ใช่ไหมดูนะ เป็นอะไรเอ่ย สามสิบสี่ บวกอะไรคะ ตัวท้ายตรงนี้ค่ะ บวก ห้าสิบห้า นี่ไง ได้ แปดสิบเก้า ถูกไหม และต่อมาค่ะ ตรงนี้ใครรู้มั่งตอบอะไร มันก็ต้องเป็นจำนวนอะไรเอ่ย ข้างหน้ามันสองตัวถูกไหม บวกกันเนาะ ห้าสิบห้า บวกกับอะไรคะ แปดเก้า อ่ะ ห้าสิบห้า บวกกับ แปดสิบเก้า นะ อ่ะ เป็นตั้งข้างๆแล้วกันนะคะ อ่า ห้าสิบห้า บวกกับ แปดสิบเก้า นะ เก้าบวกห้าสิบสี่ทดหนึ่งค่ะ สิบสาม เป็น สิบสี่ ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะจ๊ะ จากนั้นค่ะ เอาสองตัวหน้าบวกกันอีกเหมือนเดิมนะคะ คือตรงนี้บวกกันใช่ไหม ก็จะเป็น แปดสิบเก้า นะ บวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่ะทุกคน ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ อ่ะ ถ้านะเลขเยอะหน่อยนะ พี่ขอตั้งแล้วกันนะคะ นะ เก้าบวกสี่นะคะ ได้ สิบสาม ทดหนึ่งนะ อ่ะ สิบสอง บวกอีกหนึ่งนะคะ สิบสาม นะคะ ทดหนึ่งนะ เป็น สองร้อยสามสิบสาม ค่ะ นะ ถ้าน้องคนไหนนะคะ นะ คิดในใจก็คิดได้เลยนะคะ นะ แต่ก็ต้องมาระวังนิดนึงนะคะ บางทีอาจจะต้องตรวจทานด้วยนะ กรณีที่เลขมันเยอะๆ อ้าว ต่อไปข้อหก นี่เห็นไหมทุกคน เฮ้ย จำนวนตัวมันต่างกันแบบนี้เลยอะ ถ้าต่างกันแบบนี้ครูให้สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นการทวีคูณหรือการคูณนั่นเองค่ะ นะ คูณเท่าไหร่เอ่ยนะ สังเกต อันนี้คือคูณอะไรเอ่ย เนี่ย คูณสองถูกปะ อ่ะ ต่อไปค่ะ คูณอะไรเอ่ย คูณสี่ เพราะห้า เพราะว่าห้ากลายเป็นสิบอะ คือห้าคูณสอง ห้าคูณสองเป็นสิบ ถูกไหม เนี่ย ห้าคูณสองเป็นสิบ ต่อนะคะ สิบคูณสี่เป็นสี่สิบ เฮ้ย มันน่าจะคูณกันเป็นจำนวนเลขคู่หรือเปล่านะ เออ ลองดูอีกเหมือนเดิม อันนี้ก็คือคูณอะไรนะ สอง สี่ หก นะ หก สี่ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่ ค่ะ เขียนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ คูณอะไรคะ คูณแปดต่อนะจ๊ะ แบบนี้ อ่ะ พยายามตั้งให้น้องๆดูนะ ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ นะคะ คูณแปดนะคะ แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง นะคะ ใส่สองทดสามค่ะ แปด สอง สิบหก สิบหก บวกสาม เป็น สิบเก้า อืม นะ เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ นั่นเองนะคะ จากนั้นตรงนี้คูณสิบ อ่ะ คูณสิบ ครูไม่ตั้งคูณนะคะ เพราะว่าเราเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวนั่นเอง ก็คือเท่ากับคูณสิบ ใช่ไหม ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็เติมศูนย์อีกหนึ่งตัวนะคะ ได้เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย แบบนี้จ้ะ ต่อไปของเราฝั่งนี้ต้องเป็นคูณอะไรนะ สิบสอง นั่นเองค่ะ ต้องคูณ สิบสอง นะ เอาเป็นว่าจากตรงนี้นะคะ เรานะ อ่ะ จะเช็คคำตอบนิดนึง คูณ สิบสอง ใช่ไหมล่ะ นะคะ เอาเป็นว่าตัดศูนย์ตรงศูนย์นี้ก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตเช็คก่อนนะคะ เอาเป็น สองสามศูนย์สี่ นะ คูณ สิบสอง ขอ ขอใช้วิธีการหารแล้วกัน <laughs> จะได้ไวไหมนะ สิบสอง หนึ่ง นะคะ สิบสอง ค่ะ ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง หนึ่ง ใส่ศูนย์ค่ะ สิบสอง เก้า นี่ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ เหลือสองนะจ๊ะ ชักสี่ลงมา สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ค่ะ นี่ไง พอดีเลย ร้อยเก้าสิบสอง ตัวข้างหน้า ที่ครูเหลือนั่นเองค่ะ อ่า ใช่ๆ นะคะ เวลาทำบางทีแบบเหมือนมีโจทย์หลอกหรืออะไรอย่างเงี้ย สมมุตินะ เราก็ต้องเช็คนิดนึงว่าเราทำถูกไหม อ่า ไป นี่ อ่ะ ข้อถัดไปนะ สังเกตค่ะ เป็นเลขหลักหน่วยกลายเป็นหลักหมื่นเลย น่าจะเป็นการคูณเพิ่มนะ สังเกตนะ มันเป็นเท่าๆหรือเปล่าเนี่ย หกคูณสองเป็นสิบสอง สิบสอง ไม่ใช่แล้ว <laughs> เอาใหม่นะ หกคูณสองเป็นสิบสอง สิบสองคูณสามไง เออ ดังนั้นฝั่งเนี้ยนะคะ ฝั่งนี้นะ มันต้องคูณอะไร คูณสอง อันเนี้ยคูณอะไรคะ คูณสาม ต่อไปคูณอะไร คูณสี่แน่นอนเลยนะ สามสิบหกคูณสี่จ้ะทุกคน สามสิบหกคูณสี่นะ หกสี่ยี่สิบสี่ อ่ะ ใส่สี่นะคะ ทดสองค่ะ สี่สามสิบสอง สิบสอง บวกอีกสองเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสี่ คำตอบคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ นะ ต่อไปจ้า อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จากคูณอะไรต่อคะ คูณห้า แบบนี้ถูกไหม อ่ะ คูณห้าเลยนะ โอเคค่ะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งสี่สี่ คูณห้านะ ห้าสี่ยี่สิบค่ะ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบสอง สี่ ห้าหนึ่งห้าหกเจ็ดค่ะ ได้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ ต่อไป เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณอะไร คูณหกใช่ไหม นะคะ ตรงนี้นะ คูณหกค่ะ ส่วนตรงนี้ต้องเป็นคูณอะไรคะ คูณเจ็ดแบบนี้นะ เออ ใช่ไหม อ่ะ ไป คูณหกก่อนแล้วกันนะ ก็จะเป็น เจ็ดสองศูนย์ คูณหกนะคะ ศูนย์ ห้า หก สอง สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หก เจ็ด สี่ สอง เป็น สี่สิบสาม แบบนี้ค่ะ นะ สี่สามสองศูนย์ นั่นเอง อ่า แล้วต่อไปก็คูณเจ็ดนะคะ แล้วก็คูณเจ็ดไปนะ เอาเป็นว่าคูณเจ็ดนะ อือฮึ ก็จะเป็น สี่สามสองศูนย์ คูณเจ็ดนะคะทุกคน ป่ะ เจ็ด คูณศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ เจ็ด สอง สิบสี่ ทดหนึ่งนะจ๊ะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อีกหนึ่งเป็น ยี่สิบสี่ ทดสองค่ะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกสอง เป็น สามสิบ นั่นเอง เอาไป คิดเร็วเกินไปแล้วผิดหรือเปล่านะ ใช่เลย ยี่สิบเอ็ด บวกอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบสอง สิ ถูกไหม ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ขออีกรอบหนึ่งนะ เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่ ทดหนึ่งค่ะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ ขอโทษเขียนไม่ติดนะ อืม ยี่สิบสอง เนาะ อ่า ยี่สิบสอง นะคะ ทดสองนะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ด สี่ แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ โอเค ถูกค่ะ แสดงว่าเราต้องคูณอะไรคะ คูณเจ็ดนะคะ โอเค ข้อถัดไปนะ ข้อถัดไปนะคะ พร้อมนะ สังเกตนะ เลขต่างกันไม่มากเลย เลขต่างกันไม่มากเลยใช่ไหม นี่ไง พันกับพันต่างกันไม่มาก แสดงว่าต้องเป็นการ เอ่อ บวกหรือลบให้ดูจำนวนค่ะ อันนี้ หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กลายเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เออ มันลดลง แสดงว่าต้องเป็น เป็นวิธีการลบแน่นอน แต่ลบแบบไหนล่ะ อืม เราก็ต้องตั้งก่อนนะ เอาเลขมาตั้งขึ้นก่อนนะคะทุกคน เป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ลบกับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นะคะ เก้า ลบ เจ็ด เหลือ สอง นะคะ แปด ลบ หก เหลือ สอง นะ ตรงเนี้ยเราเป็น ยี่สิบสอง ใช่ไหม นะคะ อันนี้คือเราลบ ยี่สิบสอง นะคะ เอาเป็นว่าขอเขียนข้างบนแล้วกัน เออ โทษ ขอโทษ เอาเป็นว่าขออนุญาตเขียนข้างบนตรงนี้นะ ลบเลยนะ ยี่สิบสอง ใช่ไหมทุกคน ต่อไปค่ะ อันนี้แล้วกันนะ ลองทำคู่นี้กันนะ เป็นเอาเลขมากขึ้นก่อนนะคะทุกคน ลบกับอะไรเอ่ย สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ค่ะ เราจะได้เท่าไหร่กันนะ เจ็ดลบสี่เหลือสาม สาม หกลบสามเหลือสามนะจ๊ะ ได้เป็นลบสามสิบสาม อุ๊ย เลขมันน่าจะลบที่เพิ่มขึ้นทีละสิบเอ็ดหรือเปล่า เออ นะคะ ลบ อ่า เลขนะคะ เลขนะ มันน่าจะเพิ่มขึ้นทีละ ว่าลบทีละสิบเอ็ดใช่เปล่า อันนี้จะเป็นลบสี่สิบสี่ถูกไหม อืม อันนี้ต้องเป็นลบอะไรคะ ลบห้าสิบห้านะ ไปต่อนะ อันนี้นะเป็นลบหกสิบหกนะ ส่วนนี้ล่ะ ต้องเป็นลบอะไรคะ ลบสิบเอ็ดนะ อ่ะ ลบสิบเอ็ดนะ คือนะ คือนะ บางทีเนี่ยเราสามารถ อ่า อยากให้น้องๆอ่ะคิดตามไปด้วย ไม่ใช่แบบเปิดมาแล้วเขียนคำตอบปุ๊บๆเลย ไม่เอานะคะ นะ อยากให้น้องๆอ่ะคิดตามไปด้วยนะ ไม่อยากให้น้องอ่ะลอกเฉพาะคำตอบหรือเฉลยไปเลยนะ อยากให้น้องๆอ่ะรู้วิธีคิดนั่นเองค่ะ ไปต่อเลยนะ ตรงนี้นะเราเนี่ยทำไมเอ่ย เราเนี่ยนะรู้แล้วว่าถ้ามันบวกมันบวกสิบเอ็ดได้เท่านี้ เราอยากหาจำนวนนี้ใช่ไหม เราก็ต้องหักออกไป อืม เราก็ต้องทำไมเพิ่ม ตรงนี้ต้องมากกว่าใช่ไหม ขอโทษค่ะ เราก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไป อ่ะ หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะ บวกสิบเอ็ด ใช่ไหมทุกคน เก้า บวกหนึ่งได้สิบ ทดหนึ่งค่ะ แปด บวกสองเป็นสิบ ทดหนึ่งนะคะ ได้เป็น สองพันสองร้อย จ้า สองพันสองร้อย ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เราลบหกสิบหกพร้อมกันนะ ลบหกสิบหกนะคะ ได้อะไรเอ่ย ห้าลบหกได้ไหม ได้เป็น ไม่ได้ยืมนี่มานะคะ ยืมสามเป็นสองนี่เป็นสิบห้านะ สิบห้าทำไมเอ่ย ลบหกเหลือเก้า สองลบหกได้ไหมทุกคน ไม่ได้ ยืมตรงนี้มา เป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบ อ่า อันนี้เป็นหนึ่งนะคะ นี่เป็นเก้า อันนี้เป็นสิบสองนะ เออ สิบสองลบหกนะคะ เหลือหก แล้วก็หนึ่ง เก้าลงมาเลย ได้เป็นหนึ่งเก้าหกเก้านะคะ เออ หนึ่งเก้าหกเก้า ใส่ตรงนี้นะ เป็นหนึ่งเก้าหกเก้า แบบนี้ค่ะ นะ <coughs> ข้อที่เก้าค่ะ อ่า นะ เราห้าไปแปด สิบสาม ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด อุ๊ย มันเพิ่มขึ้นแหละ มันเพิ่มขึ้นแหละ มันน่าจะเป็นการบวกหรือเปล่า แต่บวกยังไง สังเกตนะ ห้าบวกแปดเท่าไหร่ สิบสาม เหมือน เหมือนกันนะ เอาเลขสองตัวแรกอะ บวกกันนะเท่านี้ นะ เออ ห้าบวกแปดเนี่ย เท่ากับสิบสาม ถูกไหม คือช่องนี้อะ อันนี้ล่ะ ช่องนี้ล่ะ ก็น่าจะเกิดจากอะไรคะ เอ่อ ช่องนี้นะ ช่องยี่สิบเอ็ดนะ ก็น่าจะเกิดจากแปดบวกสิบสาม ถูกไหม ส่วนอันนี้นะคะ ก็สองช่องแรกบวกกันใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะเป็นอันนี้เนาะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อันนี้เนาะ ก็จะเป็น อ่า เกิดจาก สิบสาม บวก ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ดังนั้นตัวหลังบวกกันก่อนเลยได้ สาม บวก หนึ่ง ได้ สี่ ค่ะ หนึ่ง บวก สอง ได้ สาม แบบนี้ ต่อมาค่ะ ช่องนี้ก็น่าเกิดจาก สอง ตัวนี้บวกกันใช่ไหมคะ นะ สี่ บวก หนึ่ง ได้อะไรเอ่ย ห้า สาม บวก สอง ก็ได้ ห้า นั้นตอบ ห้าสิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องนี้ก็น่าจะเกิดจาก สอง ช่องนี้บวกกันใช่ไหมนะคะ ตัวหลังกันเลยค่ะ สี่ บวก ห้า ได้ เก้า สาม บวก ห้า ได้ แปด ค่ะ ดังนั้นตอบ แปดสิบเก้า แบบนี้นั่นเอง อ่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบค่ะ ข้อสิบนะ สังเกตนะคะ มันคูณ เอ่อ สังเกตตรงนี้มันเป็นเลขอะไรเอ่ย เลขหลักสิบ อันนี้เป็นหลักหมื่น มันน่าจะเป็นวิธีการคูณใช่ไหม มันน่าจะเป็นวิธีการคูณ แต่คูณเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าวิธีการ อ่า ไล่กันมาว่า เออ มันหารเท่าไหร่นะ สองศูนย์นะ สองศูนย์นะคะ หนึ่งหกศูนย์นะ หารด้วย สองแปดแปดศูนย์ นั่นเองค่ะ อ่ะ เราจะมาดูกันว่ามันคูณเท่าไหร่นะคะ เอาแม่อะไรดีเนี่ย อืม ๆ ตัดทีเดียวเลยได้ไหมนะ สองแปดแปด คูณอะไรเอ่ย ลงท้ายด้วยหก แปดเจ็ดป่ะ ใช่ไหม สองแปดแปด คูณเจ็ดไปเลย แปดเจ็ดห้าสิบหก ใส่หกทดห้า แปดเจ็ดห้าสิบหก ห้าสิบหก เป็นหกสิบเอ็ด ทดหกค่ะ ต่อไปนะ เจ็ดสอง สิบสี่ สิบสี่ บวกหกค่ะ ได้เป็นยี่สิบ อู้ พอดีเลยเนี่ย แสดงว่าจากตรงนี้นะคะ มันน่าจะคูณเจ็ดค่ะ ไหนไหนเราลองสันนิษฐานซิว่าตรงนี้เราเป็นคูณหกหรือเปล่า เออ เราสามารถแบบคำนวณแบบ อ่า เดาอะ อะ นะ โดยการเช็คในการคำนวณได้นะคะ ลองดูนะ สี่แปดศูนย์ อ่ะ คูณหกค่ะ ศูนย์ค่ะ แปดอะไรเอ่ย แปดหก สี่สิบแปด ใส่แปดทดสี่ค่ะ หกสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสี่ได้เป็นยี่สิบแปด พอดีเลยเนี่ย เออ ต่อมาค่ะ อันนี้คูณอะไรเอ่ย นี่นี่นี่ คูณอะไรคะ ก็น่าจะเป็นคูณนะคะ คูณห้าหรือเปล่านะ ป่ะ เป็นเก้าสิบหกคูณห้านะคะ ห้าหก สามสิบ สี่ศูนย์ทดสาม เก้าห้าสี่ห้า เป็นสี่สิบแปดนั่นเองค่ะ นะ แบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปสังเกตนะคะ น้องๆ อันนี้คูณห้า คูณหก คูณเจ็ด อันนี้น่าจะคูณสี่ คูณสาม คูณสอง หรือเปล่า เออ นะ เอาไป น่าจะใช่แหละ ไม่ต้องหรือเปล่าอ่ะ เออ <laughs> คูณสี่ คูณสาม คูณสองนะคะ น้องๆนะ อ่ะ ไป อ้าว แล้วจะคูณสี่ อะไรคูณสี่ได้เก้าสิบหกล่ะ ก็คือการหารถูกปะ หารจำนวนนี้เนาะ เออ ก็จะเป็น เก้าสิบหกนะคะ หารสี่ป่ะ หารนี้มั่งก็ได้ สี่ สอง แปด ค่ะ ลบกันเหลือหนึ่ง ชักหกค่ะ สี่ สี่สิบหก ดังนั้นช่องนี้เราได้ยี่สิบสี่แล้วนะ ต่อไปจ้า อะไรเอ่ย คูณสามเราได้ยี่สิบสี่ ถามอย่างนี้เลยดีกว่า อะไรเอ่ย คูณสามได้ยี่สิบสี่ นะ ก็คือ หรือสามคูณอะไรเอ่ยได้ยี่สิบสี่ มันการคูณสลับกันได้ไงนะคะ เออ ได้เป็นอะไรเอ่ย แปดนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ และอะไรเอ่ย คูณสองเราได้แปด นะ อะไรเอ่ย คูณสองเราได้แปด ก็คือ สองคูณอะไรเอ่ย เราได้แปด แบบนี้ก็ได้ค่ะ สี่ ถูกไหม สี่ สอง แปด นี่ไงเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ขอให้น้องๆนะคะ ทุกคนฝึกทำไปพร้อมๆกันนะ ห้ามจดเลยนะ ห้ามจดคำตอบเลยนะ งั้นน้องจะไม่ได้ความรู้นะคะ ดั่งที่พี่ตั้งใจไว้นะ <laughs> โอเคนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ